ข่าวใหญ่สาวกเทสลามีเฮเพราะเตรียมมาเปิดที่ประเทศไทยแล้ว หลังอกหักเรื่องภาษี ยกเลิกการทำตลาดที่อินเดียอย่างเป็นทางการเรียบร้อย หันหัวมาประเทศไทยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV ดูนะครับพบกับผมเวลอีกเช่นเคย ก่อนจะไปชมคลิปกันนะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดอัปเดตความเคลื่อนไหวเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจทั่วโลกกันต้องบอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ที่สั่นสะเทือนวงการรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเรานะ รถยนต์น้ำมันก็เช่นกันนะครับของการมาค่ายรถยนต์ระดับโลกอย่างเทสลานะครับโอ้โหต้องบอกตั้งแต่ทำข่าวมาข่าวนี้คือดีใจมากนะหัวใจจะทะลุหน้าอกอยู่แล้วตั้งแต่ทำข่าวมาคือรอลุ้นอะเหมือนแบบวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วโว้ยทำได้แล้วนะครับเทสลามาเมืองไทยแล้วนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวของเทสลาเลยนะว่าจะมาทำตลาดแต่รอบๆเรานะก็ไปจีนนะว่าจีนประเทศเขาใหญ่มีโรงงานขยายไปเฟสสองเฟสสามผลิตนะมีไปคุยกับอินเดียอ่าประเทศที่ใหญ่รองลงมาจากจีนนะครับอ่าว่าจะทำโรงงานก็ไปคุยกันมีไปเปิด Official Dealer นะขายที่สิงคโปร์นะพวงมาลัยขวาเหมือนฮ่องกงเลยเหมือนกับประเทศไทยนะครับก็ไปคุยแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยมีการไปคุยกับทางรัฐมนตรีของอินโดนีเซียนะเรื่องการจะทำโรงงานผลิตแบตเตอรี่นะครับแล้วก็จีบๆว่าจะมาทำโรงงานผลิตเทสลาที่อินโดนีเซียอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเขากำลังจะเดินทางไปคุยที่อินโดนะครับทางพวกเราก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆแบบเอ้ยทำไมไม่สนใจกูบ้างข้ามหัวไปข้ามหัวมานะครับก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยวันนี้เขาหันมาจดทะเบียนที่บ้านแล้วแล้วนะครับคือก่อนหน้านี้ผมได้ยินข่าวลือว่าเอ้ยเทสลาจะมาทำตลาดเองที่ประเทศไทยเนาะแต่มันก็เป็นข่าวลือนะจนล่าสุดเนี่ยจากข่าวลือคนก็ไปค้นหาข้อมูลนะมีหลายเพจไปค้นหาข้อมูลมาจากกรมการค้าภายในนะไป search ชื่อนะอันนี้เขาเปิดให้ทุกคนทั่วไปค้นได้นะครับเจอชื่อบริษัทชื่อเทสลาวงเล็บประเทศไทยจำกัดซึ่งจดทะเบียนไปแล้วนะเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานะครับโอ้โหการจดทะเบียนนั่นหมายความว่าเทสลาตั้งเป้าว่าจะทำเป็น Official และเอาจริงแล้วจะทำตลาดในประเทศไทยนะคะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่โคตรดีใจว่ามาค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับอ่ะทีนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเหตุผลเทสลาถึงมาไทยและการมาของเทสลาครั้งนี้จะส่งผลในบ้านเราทั้งตลาดรถยนต์ไฟฟ้านะผู้เก market คนใช้ซื้อมาก่อนหน้านี้จะเป็นไงเดี๋ยวจะมาคุยแต่ละมิติกันขอเริ่มที่จากว่าทำไมโผถึงมาออกในประเทศไทยอย่างตอนแรกที่เราไม่ได้อยู่ใน map ของเขาเลยนะครับอันนี้สาเหตุหลักๆผมว่ามันก็คือมาจากการที่อกหักจากทางประเทศอินเดียนะเพราะเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยทาง Tesla นะครับได้ประกาศเป็น Official เลยว่าเขาใช้คำว่า abandon นะก็คือละทิ้งนะฮะการทำตลาดที่ประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการหลังจากที่พยายามอยู่นานรายละเอียดนะครับอย่างในข่าวเนี่ยนะฮะอันนี้ผมอ้างอิงจากสำนักข่าว Electrek นะฮะเขาก็บอกว่าเนี่ยทาง Tesla เนี่ยถ้าเราได้ยินข่าวตั้งแต่ปีที่แล้วที่ผมทำคือก็พยายามจะจีบให้ Tesla ไปทำลงทุนผลิตรถไฟฟ้าที่นั่นเพราะว่าที่นั่นประชากรมันเยอะ Tesla ก็สนใจแถมมีคนที่เก่ง ไอ ที เยอะแยะมากมายนะครับแต่ ก็พยายามหลายปีนะ อย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาจดทะเบียนบริษัทนะที่เมืองเบงการูนะครับเป็นเมืองหลวงทางตอนใต้ของอินเดียนะว่าเอ้ยจะทำตลาดนะโดยที่อ่าเริ่มไป survey หาตำแหน่ง supercharge สถานี supercharge ว่าจะตั้งตรงไหนดูออฟฟิศยังไงแล้วเริ่มต้นจะทำตลาดเนี่ยเขาก็จะเอาไปเอารถนะฮะนำเข้าเข้ามาทำตลาดก่อน ซึ่งมีการทดสอบวิ่งไปแล้วด้วยนะถึง เจ็ด รุ่นด้วยกันนะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยเขาก็คุยกับทางรัฐมนตรีว่าเขาจะนำเข้าเข้ามาก่อนก่อนที่จะทำโรงงานก็ยังไม่มั่นใจตลาดอ่ะซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยเขาก็ติดเรื่องของภาษีนำเข้าครับว่าภาษีนำเข้ามันแพงมากนะครับโดยที่ทางทีมรัฐบาลของอินเดียก็บอกว่าเฮ้ยเขาก็ต้องทำภาษีที่มันแพงเพื่อต้องการปกป้องนะเป็นกลไกในการปกป้องค่ายรถยนต์ในท้องถิ่นนะอย่างทาทามาหินทรานะครับซึ่งอันเนี้ยก็เลยทำให้โอ้โหเขาก็พยายามจะ fight ว่าเฮ้ยช่วยลดได้ไหมผ่อนปลนได้กี่คัน fight ไป fight มาเป็นปีก็ไม่คืบหน้านะครับโดยสุดท้ายนะก็ได้ข้อสรุปว่าถ้าคุณนำเข้ารถจากทางกิกะเซี่ยงไฮ้นะซึ่งอันนี้เป็นแผนของทางเทสลาอยู่แล้วนะครับเพราะมันใกล้กับอินเดียเนาะผมจะไม่ให้นำเข้านอกจากสร้างโรงงานเท่านั้นจะไม่มีการยกเว้นภาษีให้ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นจุดชนวนแล้วก็ตัดสินใจจบนะน่าจะเป็นการเมืองระหว่างประเทศด้วยนะทางอินเดียกับจีนนี่เขาก็ฮือพึ่มกันอยู่นะก็กลายเป็นว่ายกเลิกดีลอินเดียทั้งหมดเลือกคนกลับประเทศนะครับก็สรุปนะเอาเป็นว่าทางฝั่งอินเดียเองเนี่ยเรื่องของการทำตลาดอินเดียนะติดอยู่สองข้อก็คือเรื่องของกำแพงภาษีที่สูงนะครับเพราะอย่าลืมว่าค่ายรถที่ใหญ่ๆประจำชาติอย่างทาทามอเตอร์มาหินทรานะครับทาทาเองก็มีอุตสาหกรรมที่ถือว่าใหญ่ครอบหลายอุตสาหกรรมไม่ว่าเป็นอุตสาหกรรมเหล็กไอทีแล้วก็รถยนต์เนี่ยอันนี้คือเขามีอำนาจในการล็อบบี้รัฐบาลได้นะเขาจะให้แบรนด์ระดับโลกเข้ามาทำตลาดได้ไงถ้าคุณเข้ามาเนี่ยแบรนด์เขาก็ตายนะครับอันนี้อย่างแรกเลยนะครับซึ่งถ้าเทียบกับไทยแล้วเนี่ยไทยยังมี เอฟ ที เอ ระหว่างไทยกับจีนที่ภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยเลือกมาไทยเนาะอันที่สองนะครับยอดขายรถที่อินเดียเนี่ยถ้าอย่างเทสลาเข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นรถ Luxury นะซึ่งยอดขายกลุ่ม Luxury มันไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบนะครับอย่างถ้าอินเดียเนี่ยคือส่วนมากคนจะใช้รถขนาดเล็กอย่างของทาทาซึ่งราคาไม่แพงขนาดเล็กนะครับและวันนี้ทาทาก็ทำรถยนต์ไฟฟ้าแล้วกลายเป็นว่าถ้าเทสลาเข้ามาเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนฉะนั้นบล็อกไว้ก่อนแล้วยังพวกรถขนาดเล็กอย่างพวกไดฮัตสุมารุติอ่าซูซูกิพวกนี้รถขนาดเล็กคนนิยมใช้ดังนั้นนะครับถ้ามองในตลาดประเทศไทยประเทศไทยขายเทสลาไปขนาดนำเข้ามาแพงๆเนี่ยปี สองพันยี่สิบ ขายไป เก้าสิบเจ็ด คันปีที่แล้วเนี่ยขายไป สองร้อยยี่สิบ กว่าคันนะครับยังไม่รวมปีนี้นะนั่นหมายความว่าตลาดเรามี potential มีความเติบโตมากกว่าเขาก็เลยเลือกเบนเข็มมาประเทศไทยก็หลังจากที่เขาตัดสินใจนะเบนเข็มว่าจะไม่ทำตลาดที่อินเดียนะหันมาประเทศไทยดีกว่านะครับเพราะว่าข้อจำกัดข้อได้เปรียบเนี่ยน่าสนใจทั้งตลาดข้อได้เปรียบด้านภาษีนะครับก็เลยมาทำการทำอย่างเป็นรูปธรรมนะก็คือไปจดบริษัทเรียบร้อยนะครับก็คือบริษัทเทสลาประเทศไทยจำกัดนะในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาถ้าดูจาก timing เวลาเดียวกันเนี่ยคือเป็นช่วงเวลาที่เขาเริ่มจะเห็นว่าความเป็นไปได้ในตลาดอินเดียเริ่มไม่มีแล้วนะเริ่มมีแสงลิบหลีลิบหลีใกล้จะดับทันทีเขาก็เลยเบนเข็มมานะครับก็เลยอ่ะมาจดบริษัทนะครับทีนี้นะฮะใน แล้วข้อละเอียดรายละเอียดในการจดบริษัทอันนี้ทุนจดทะเบียนอยู่ที่ สาม ล้านบาท มีคนบอกว่าทำไมมันจดน้อยจังเฮ้ยเขาไม่ได้ทำโรงงานนะต้องบอกว่าอันนี้คือเขามาจัดจดจัดตั้งเหมือนอย่างที่สิงคโปร์เป็น Official Dealer ในประเทศไทยนะฉะนั้นก็คือเป็นโชว์รูมขายรถแล้วก็ service นะครับซึ่งในหัวข้อวัตถุประสงค์นะที่น้องไปคัดมาให้นะของบริษัทนะก็จะมีเรื่องของการจัดจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคลประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถขนาดเล็กนะครับซึ่งอันเนี้ยอ่ะแน่นอนอยู่แล้วเขาขายรถยนต์ไฟฟ้าเนาะอันที่สองนะครับจัดจำหน่ายนะฮะอันนี้โอ้โหต้องบอกว่าข้อที่สองนี่น่าสนใจคือแหล่งผลิตและเก็บกักพลังงานนะแหล่งแหล่งผลิตไฟฟ้าและเก็บกักพลังงานนี่ก็น่าจะเป็น solar roof หรือเปล่านะครับแล้วก็ power wall นะครับแหล่งเก็บกักพลังงานซึ่งเทสลาเนี่ยพยายามจะผลักดันเรื่อง ecosystem อยู่แล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาก็จดบริษัทอันเนี้ยเขาจดมาเรียบร้อยแล้วนะก็คือจัดตั้งที่สำนักงานอยู่ที่ All Season แถวสาทรนะครับแถวถนนวิทยุเนาะแล้วการจดเนี่ย director สามคนนะครับซึ่งเป็น director มีชื่อนะฮะอยู่ในตำแหน่งสำคัญสำคัญนะอย่างมิสเตอร์เดวิดจอห์นเฟนสไตน์นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็น director เรื่องของ Global Tesla ก็คือดูแลตลาดต่างประเทศเนี่ยแหละนายไวท่าคันท่านะครับรับผิดชอบเรื่องบัญชีนะครับนายยารอนคายนะครับรับผิดชอบเรื่องของการเงินนะครับก็ สาม คนนะที่มาเป็น director นะก็เราอย่างน้อยๆจดนิติบุคคลต้องมี สาม คนนะครับซึ่งอันเนี้ยจดเรียบร้อยแล้วโดยใช้บริษัทที่เป็นบริษัททางด้านกฎหมายนะซึ่งบริษัท Tillett and Gibson นะฮะซึ่งเป็นบริษัทที่ใช้ในการจดทะเบียนบริษัทในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเวียดนามกัมพูชานะครับรวมทั้งไทยด้วยนะอันนี้เขาก็ใช้บริการบริษัทเนี้ยจดจัดตั้งบริษัทในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับการมาของเทสลานะที่ทำตลาดเมืองไทยอย่างเป็นทางการเนี่ยจะส่งผลอย่างไรบ้างนะผมพูดในมุมของผู้ใช้งานหรือคนที่อยากจะซื้อรถเทสลาก่อนละกันนะอย่างผมเนี่ยครับอย่างแรกเลยนะฮะมีคนอยากจะรู้ก็คือเรื่องของราคารถนะครับว่าราคารถจะถูกลงไหมนะครับผมตอบเลยว่าถูกลงแน่นอนนะครับนั่นก็เพราะว่าอย่าง grey market หรือผู้นำเข้าอิสระเวลานำเข้าเข้ามาเนี่ยคุณจะต้องเสียภาษีนำเข้านะครับเหมือนเรานำเข้าสินค้าจากต่างประเทศใช่ไหมถ้าคุณไม่ได้เป็น authorized dealer หรือเป็นคนตัวตัวแทนจัดจำหน่ายเนี่ยคุณจะไม่มันจะไม่มีทางซิกแซกได้นะคุณต้องเสียภาษีแบบเต็มๆนะครับอย่างในเคสของ Tesla เนี่ยรถ Tesla ที่นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย อันนี้จากโรงงานที่ผลิตที่ Giga Factory เซี่ยงไฮ้นะครับหรือประเทศจีนนะซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะมันจะมีข้อตกลงระหว่างไทยกับจีนนะหรือ เอ เอฟ ที เอ นะ Free Trade Agreement ระหว่างไทยกับจีนนะครับก็คือภาษีนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์เสียสรรพสามิต แปดเปอร์เซ็นต์เสียเพื่อมหาดไทย สิบ แล้วก็ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะก็เหมือนอารมณ์เหมือน เอ็ม จี แซด เอส เหมือน Ora Good Cat ที่เขาทำตลาดในประเทศในประเทศไทยนะยกเว้นเขาไม่ได้เข้าร่วมแพ็กเกจนะเพราะว่าเขาเอามาขายอย่างเดียวไม่ได้มีแผนจะมาทำโรงงานประกอบในประเทศไทยยังไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าง Tesla เนี่ยนำเข้ามาถ้าคือเขามาทำตลาดเขาจะได้สิทธิ์ตรงนี้เขาสามารถขอฟอร์ม E ยกเว้นภาษีนำเข้าได้ ต้องเป็นระหว่างค่ายรถกับ Authorized Dealer ด้วยกันเท่านั้นถึงจะขอไอ้ฟอร์ม E นี้ได้ ดังนั้นราคายังไงก็ถูกลงกว่าแน่นอนนะครับส่วนจะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกช่วงคล้ายๆคลิปเนาะอันที่สองนะครับสิ่งที่มันจะได้นะฮะส่งผลแน่นอนก็คือการดูแลหลังการขายนะครับซึ่งการดูแลหลังการขายเนี่ยคือเวลามาค่ายรถเนี่ยเขาต้องทำเรื่องของ service นะไม่ว่าจะเป็นการสต็อกอะไหล่ชิ้นส่วนที่สึกหรอจะต้องทำการเปลี่ยนบ่อยอันนี้เขาจะต้องทำรับรองนะเพราะคนที่ใช้รถต้องการความมั่นใจว่าเฮ้ยคุณจะดูแลฉันได้ไม่ใช่ซื้อรถแล้วมันขายขาดมันก็ต้องมีเข้ามาเปลี่ยนถ่าย เช็คนู่นเช็คนี่เปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรนั้นอะไรนี้ซึ่งอันนี้ทางค่ายรถเขาจะต้องเตรียมเอาไว้นะครับอย่างที่สามเลยที่หลายคนก็เดือดร้อนว่าเอ้ยเนี่ยถ้านำเข้าเข้ามาเจอไอ้สิ่งที่เข้าไปนะโอ้โหถึงกะอึ้งนั่นก็คือเบี้ยประกันนี่เองเบี้ยประกันวันนี้ของ Tesla นะอย่างที่ผมทราบมานะครับรู้แล้วยังตกใจนะนั่นก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อปีบวกลบนิดหน่อยนะครับ หนึ่งแสน บาทต้องเสียทุกปีเนี่ยถามว่าเอ้ยถ้าเขามาเนี่ยจะถูกลงไหมเบี้ยประกันตอบเลยว่าถูกลงนะครับด้วยหลักการของเบี้ยประกันเวลาคำนวณเนี่ยถ้าใครไปดูในคลิปเก่าที่ผมเคยคุยกับโบรกเกอร์เนี่ยหลักการง่ายๆนะก็คืออย่างแรกเลยถ้าคุณมี authorized dealer ในประเทศเนี่ยเบี้ยประกันจะถูกลงกว่ารถที่นำเข้าแน่นอนนะครับเพราะถ้าคนที่เป็น authorized dealer จะต้องมีสต็อกใช่ไหมซึ่งสต็อกเนี่ยเขาก็จะมีการควบคุมราคาต้นทุนของอะไหล่ไว้อยู่แล้วอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับคนที่นำเข้าเข้ามาเนี่ยถ้ารถชนนะฮะรถที่นำเข้าเข้ามาชนปุ้งนะครับแล้วเราไปเคลมกับทางคนที่นำเข้าหรือผู้นำเข้าอิสระเนี่ยเขาไม่ได้สต็อกอยู่แล้วหรือเขาอาจจะสต็อกบางชิ้นนะฮะแต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้สต็อกทุกชิ้นอยู่แล้วเขาก็ต้องสั่งเข้ามาซึ่งพอสั่งเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องโดนเรื่องของอ่ะ rate ค่าเงินที่เปลี่ยนแปลงอ่ะซื้อในราคาที่ไม่ใช่เป็นราคา dealer โดนภาษีอีกต่างหากดังนั้นนะฮะอะไหล่จะแพงกว่าคนที่เป็น authorized dealer แน่นอนดังนั้นก็เลยจะทำให้ส่งผลกับเบี้ยประกันเลยต้องทำแพงครอบคลุมความเสี่ยงไว้ก่อนฉะนั้นถ้า authorized dealer มาเบี้ยประกันจะถูกลงนะครับอันที่สี่นะครับสิ่งหนึ่งที่วันนี้คนที่ใช้ Tesla อยู่แล้วเนี่ยก็คือการปลดล็อกหรืออัปเดตแอปพลิเคชันเพราะรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยส่วนมากมันขับเคลื่อนด้วยซอฟต์แวร์นะซึ่งวันนี้บางฟีเจอร์เนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกนะเพราะว่ามันเหมือนเรามือถือเครื่องหิ้วเข้ามานะครับยังไม่สามารถแก้ IMEI หรือปลดล็อก IMEI หรือปลดล็อกได้ก็ใช้บางฟีเจอร์ไม่ได้ดังนั้นน่ะการมาของครั้งนี้เขาจะปลดล็อกฟีเจอร์สำคัญสำคัญอย่างพวก Google Map สถานี Supercharge ฟีเจอร์ที่คนอยากจะใช้อย่าง เอฟ เอส ดี หรือ Full Self Driving นะอันนี้ก็มีโอกาสได้ใช้งานแน่นอนหลายคนก็คงมีคำถามนะครับว่าเอาแล้วคนที่ซื้อรถเทสลาไปก่อนหน้านี้นะผ่านผู้นำเข้าอิสระหรือ grey market นะนำเข้าจากฮ่องกงก็ตามอังกฤษก็ตามนะครับแล้วเทสลาประเทศไทยจะดูแลหรือเปล่าเนี่ยอันนี้นะบางคนอาจจะมีประสบการณ์ว่าเอ้ยเคยเอารถนำเข้ามาใช้นะครับคุณนำเข้ามาเนี่ยคือบางรุ่นเนี่ยเขาไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยแต่คุณไปซื้อบริษัทแม่ในต่างประเทศพอมีปัญหาเนี่ยคุณอยากจะไปเคลมกับบริษัทลูกไปเอ้ยเขาก็บอกว่าอ่ะคุณซื้อที่ไหนก็ไปเคลมที่นั่นสิคุณไปซื้อกับอ่าไปเคลมกับผู้นำเข้าสิหรือถ้าจะรับเคลมคุณก็ต้องเสียค่า service charge พิเศษนะต้องนำเข้าจากต่างบริษัทแม่ต้องทำเรื่องคุยพิเศษนะก็ต้องเสียค่าดำเนินการอีกนะครับซึ่งในกรณีนี้ของ Tesla เนี่ยคนละเรื่องนะ Tesla เองเนี่ยเขาใช้ policy ที่ชื่อว่า One Global Policy นะครับสไตล์ Tesla เวลาเขาจะเปิด dealer เนี่ยเขาไม่ได้เปิดรับนะเขามาตั้งเองคือบริษัทแม่มาทำ dealer เองนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะซื้อรถที่ไหนบนโลกใบนี้นะประเทศไหนก็ตามเนี่ยมันก็เหมือนคุณซื้อกับบริษัทแม่อยู่ดีนะครับดังนั้นก็คิดว่ายังไงเขาก็ดูแลแน่นอนนะครับเพราะผมเชื่อนะอย่าลืมว่ารถ Tesla เนี่ยมันคือ ไอ โอ ที นะมันมีการส่งข้อมูลไปไปที่ฐานข้อมูลส่วนกลางพวก Data Dojo Center อยู่แล้วเนี่ยดังนั้นเนี่ยพวกฝ่าย ไอ ที เขาก็ต้องไปคุยกับอีลอนว่าเอ้ยนี่มันมีประเทศที่ไม่ได้ขายนี่หว่าแล้วทำไมมันมีรถสี่ร้อยกว่าคันคือในไทยผมคาดว่าน่าจะมีประมาณ สี่ ร้อย คันเนี่ยที่เป็นเทสลาวิ่งอยู่เนี่ยเฮ้ยแล้วประเทศนี้มันมีได้ไงอ่ะมันก็แสดงว่าต้องมีผู้นำเข้าอิสระแต่เขาก็หลับตาข้างเดียวก็ถือว่าเฮ้ยอ่ะมีคนอยากได้ลูกค้าอยากได้นะเขารักแบรนด์ของคุณอยากใช้เขายอมจ่ายแพงเนี่ยคนกลุ่มนี้คุณควรต้องดูแลก็ยังไงก็ลูกค้าเหมือนกันนะครับเพราะขนาดซื้อยอมไปใช้ก่อนนะครับซึ่งวันนี้ถ้าเทสลามาเองแล้วก็ไงก็ต้องซื้อซื้อกับทางเทสลาเพราะด้วยกลไกราคาคือซื้อกับ Authorized Dealer ราคาถูกกว่าแน่นอนนะครับทีนี้มาพูดถึงในฝั่งคนขายกันบ้าง เออ เมื่อกี้ในฝั่งคนใช้งานนะ ยังไงเทสลาก็ดูแลอยู่แล้ว คุณซื้อ product เขาซื้อสินค้าเขาไงเขาเขาดูแลเนาะ ทีนี้ถ้าเป็นคนขายที่นำเข้านะ ผู้นำเข้าอิสระหรือ grey market เนี่ย จะทำยังไง มีเวลาเตรียมการขนาดไหนในการจะถอยออกจากตลาดนี้ เพราะเทสลามาเองแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบจากขั้นตอนจาก phase การก่อตั้งเทสลาที่สิงคโปร์เนี่ย ซึ่งอันนี้คล้ายๆกับไทยนะ ก็คือมาตั้ง Authorized Dealer ขายแล้วก็ Service เนี่ย ใช้เวลาประมาณคาดการณ์นะประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี หรืออาจไวกว่านั้นนะอาจจะมาปีนิดๆนะครับคือขั้นตอนเนี่ยเวลาเขาดูเขาบอกว่าเทสลาเนี่ยก่อนที่เขาจะขายรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะต้องสร้างสถานี supercharge ก่อนนะอันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าต้องการสร้าง environment นะให้คนมั่นใจว่าถ้าคุณใช้รถยนต์ไฟฟ้า สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคเรื่องของการชาร์จนานเนี่ยนี่ไงฉันมีสถานี supercharge นะชาร์จแค่แป๊บเดียวคุณก็วิ่งได้เป็นร้อยโลนะชาร์จแค่สิบนาทีสิบห้านาทีก็วิ่งได้เป็นร้อยโลแล้วดังนั้นเนี่ยเขาจะต้องสร้างสถานีชาร์จให้ได้ สามถึงห้า สถานีก่อนอย่างในสิงคโปร์เนี่ยประมาณ สามสี่ สถานีนะฮะอันนี้จากน้องใช้เขาให้ข้อมูลมานะครับก็ถึงจะเริ่มขายเนาะพอเขาเลือก survey ว่าจะตั้งสถานี supercharge แล้วนะผมคิดว่าในไทยก็คงจะอยู่ในขั้นตอนนี้นะครับเขาก็จะเริ่มไปอัปเดตว่าทำตรงไหนบ้างเพราะตอนนี้มีการไปคุยกับการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเรียบร้อยนะว่าจะหาจุดที่จะลงชาร์จสถานี supercharge นะครับถ้าคุณเปิดแอปมาและเริ่มเห็นจุดเทาๆเนี่ยหนึ่งจุด สองจุดเนี่ยแสดงว่าเขาเตรียมทำตลาดแล้วนะครับถ้าเริ่มทำแล้วคุณก็ลองไปกดคลิกว่ามัน available เมื่อไหร่นะนั่นแหละถ้ามันบอกว่าเอ้ยเขาจะบอกเป็นปีเป็นเดือนเป็นปีนะถ้าคุณเห็นว่าบอกเอ้ย available เมื่อไหร่แสดงว่าเมื่อนั้นแหละเขาพร้อมทำตลาดเต็มตัวนะนั้น ถ้าใครที่เป็น grey market คุณลองไปดูอันนี้ผมว่าน่าจะพอรู้ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยพอเดี๋ยวเขาทำมาเนี่ยพอทำทำไปเนี่ยพอมันเริ่มพร้อมไม่ใช้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีจากสีเทาเป็นสีแดงนะครับก็กลายว่าพร้อมใช้งาน ก็เนี่ยแหละฮะขั้นตอนของสิงคโปร์ก็เริ่มประมาณนี้เพราะสิงคโปร์ก็มีทั้งขายและก็รับซ่อมดูแลหลังการขายด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มีหลายคนก็ถามมาอีกนะว่าเอ้ยแล้วในอนาคตเทสลามีแผนจะมาตั้งโรงงานในประเทศไทยไหมผมตอบเลยว่ายาก ยากนะฮะเพราะว่าวันนี้อินโดนีเซียจีบไปแล้วนะครับ แล้วเขามีแร่มีสิ่งที่สำคัญก็คือแร่ rare earth อย่างนิกเกิลนะ ซึ่งวันนี้อินโดนีเซียน่าจะไปดีลกับอีลอนเนี่ยคือเป็นฐานในการผลิตแบตเตอรี่นะ ซึ่งแบตเตอรี่ต้นทุนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของราคารถนะครับ การที่เขาจะยกแบตมาแล้วมาประกอบรถในประเทศไทยมันยากนะเขาก็สู้เอาลงงานประกอบเพราะว่าต้นทุนอย่างอื่นมันไม่เยอะเท่าแบตเตอรี่ก็อาจจะไปทำรถที่อินโดนีเซีย ดังนั้นยังไงก็ไม่เข้าร่วมแพ็กเกจ EV แน่นอนนะฮะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เขาอยากจะขายประเทศไทยเนี่ยเพราะว่าเขามี cap เหลือนะอย่างกิกะเซี่ยงไฮ้เนี่ยเขามี cap เนี่ยปกติเขาต้องขายรถไปฝั่งอเมริกาไปฝั่งยุโรปนะแต่วันนี้อเมริกามีโรงงานใหม่แล้วอย่างกิกะเท็กซัสอย่างยุโรปก็มีกิกะเบอร์ลินนะครับดังนั้นเนี่ย cap ทางฝั่ง ของกิกะเซี่ยงไฮ้เนี่ยยังเหลือนะโดยเฉพาะพวงมาลัยฝั่งขวาวันนี้ก็เลยไปเจาะตลาดอย่างสิงคโปร์ที่เป็นพวงมาลัยฝั่งขวา ออสเตรเลียอ่าก็เริ่มไปเจาะแล้วแล้วก็ขายดีด้วยนะครับเขาเลยว่าอ่ะเพื่อจะลดต้นทุนก็ต้องเพิ่มปริมาณการผลิตที่มากไปอีก ก็มาขายประเทศไทยซึ่งมันมีตลาดอยู่แล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยก็คือเหตุผลที่เข้ามาประเทศไทยนะครับ ทีนี้เรามาดูราคารถกันบ้างละกันนะครับ ราคารถอันนี้เป็นราคาที่ผมคาดการณ์นะว่าจะขายในประเทศไทยนะเพราะดูจากโครงสร้างรถนำเข้าจากประเทศจีนนะเราอ้างอิงราคาจีนแล้วก็บวกโครงสร้างภาษีเนี่ยจะประมาณนี้จาก แซด เอส EV และ Ora Good Cat อันนี้ประมาณโครงสร้างเดียวกันนะครับก็เริ่มจากโมเดล สามนะฮะคือเอาโมเดลที่ผลิตในประเทศจีนก่อนนะประเทศจีนจะผลิตอยู่แค่ สอง โมเดลก็คือโมเดล สาม และโมเดล Y ส่วนโมเดล X และโมเดล S เนี่ยจะผลิตที่ฟรีมอนต์นะฮะราคานำเข้าก็ไม่ต่างกับ Grey Market นะครับฉะนั้นผมจะพูดถึงแค่โมเดล สาม กับโมเดล Y เท่านั้นโมเดล สาม นะฮะถ้าเป็นรุ่น Standard นะครับจะราคาขายเริ่มต้นที่จีนนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ล้านประมาณหนึ่งล้านสามนะครับมาถึงไทยเนี่ยน่าจะขายอยู่ประมาณล้านเก้านะครับล้านเก้าเก้าประมาณนี้นะครับถ้าเป็น Long Range กับ Performance เนี่ยจะขายอยู่ที่ประมาณที่จีนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ล้านนะครับที่ไทยคาดว่าน่าจะขายอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามเก้า ล้านบาท ถ้าเป็นโมเดล Y นะครับโมเดล Y เนี่ยถ้าเป็นรุ่น Standard นะหรือ Rear Wheel Drive นะครับเริ่มต้นที่ขายราคาที่จีนจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง ล้านนะครับมาถึงไทยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองเก้า ล้าน Long Range หนึ่งจุดแปด ล้านที่จีนถึงไทยประมาณ สองจุดเจ็ด ล้าน และก็ Performance นะฮะราคาที่จีน สอง ล้านที่ไทยจะประมาณ สาม ล้านบาทนะครับก็ราคาจะถูกกว่า Grey Market ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทได้นะฮะโดยใช้ภาษีสิทธิ เอฟ ที เอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บวกสรรพสามิต แปดเปอร์เซ็นต์ บวกภาษีเพื่อมาไทย สิบเปอร์เซ็นต์ บวก แวต อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือราคานี้นะครับซึ่งราคากลุ่มนี้นะก็จะอยู่ใน range รถที่เป็น Luxury Car นะครับพวกจะก็จะไปชนกับพวกตลาดรถหรูอย่าง Benz บี เอ็ม แน่นอนนะครับซึ่งไอคนกลุ่มนี้นะที่ผมว่าใครที่มองรถราคาประมาณล้านไปปลายถึงประมาณ สอง ล้านกลางๆเนี่ยพวกรถ Luxury เนี่ยน่าจะเปลี่ยนมาเป็น Tesla แน่นอนถ้า Tesla มาขนาดนี้ถ้าคุณชอบ Tesla นะคุณชอบเทคโนโลยีผมว่าเขาก็เล่น Tesla แน่นอนนะเพราะอย่างในอเมริกาเองเนี่ยคนที่ซื้อรถ Tesla ก็จะเป็นกลุ่มคนที่จะซื้อรถ Luxury อย่างพวก Benz บี เอ็ม หรือไม่ก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เล่นรถญี่ปุ่นมาอย่างพวก Accord Civic นะครับก็คือรถญี่ปุ่นที่มันอยู่ขอบขอบบนแล้วนะก็แข็งใจกระโดดมาฝั่งยุโรปซึ่งถ้าจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าผมเชื่อว่าเขาก็จะเปลี่ยนมาเล่น Tesla เช่นกันก็สรุปนะครับสำหรับการมาของ Tesla ในประเทศไทยนะอันนี้บอกเลยข้อมูลค่อนข้างชัวร์แล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้ผมได้ยินข่าวเรื่องนี้มานานแล้ววันนี้พอมันเป็นรูปธรรมเนี่ยก็ค่อนข้างชัวร์ที่ว่าเขาจะเบนเข็มนะหักหัวจากอินเดียมาประเทศไทยมาทำตลาดอันนี้ด้วยเหตุผลด้วยการวิเคราะห์ผมคิดว่ามัน support ไปยังไงก็มาแน่นอนเขาอยากขายนะครับเพราะประเทศไทยเป็นตลาด luxury ที่ต้องบอกว่ามี potential นะขนาดไม่มีส่วนลดราคายังแพงคนยังซื้อใช้นะครับก็เดี๋ยวต้องมาลองดูกันนะแต่การมาของ Tesla ครั้งนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นตัวเร่งทำให้ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยโอ้โห เติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดคือมันสร้างสิ่งแวดล้อมนะอย่างไม่ว่าจะเป็นค่ายรถดั้งเดิมนะฮะค่ายรถหรูค่ายรถไฟฟ้าจากจีนนะครับที่วันนี้ก็แข่งกันลงค่ายรถญี่ปุ่นที่ยังพัฒนาอย่างช้าๆก็ต้องเร่ง speed มากขึ้นรวมทั้งค่ายยุโรปด้วยนะก็ต้องเร่งมาทำตลาดเพราะเทสลาจะมากินส่วนแบ่งตรงนี้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ infrastructure นะครับเรื่องของสถานีชาร์จเนี่ยวันนี้เทสลาก็จะมาทำ supercharge เองดังนั้นนะสถานีชาร์จก็ต้องเร่งแข่งขันนะครับรวมกระทั่งอย่างพวกพลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็น solar roof Powerwall เทสลาก็เตรียมมาด้วยเช่นกันเพราะดูจากวัตถุประสงค์เขาก็กะจะมาทำตลาดตรงนี้ก็คือมาไหนๆมาทีเดียวก็จะเอาให้คุ้มขายให้หมดนะฮะก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะแต่สาวกสาวกเทสลานะก็น่าจะเป็นข่าวดีที่คุณจะซื้อรถเทสลาและมีคนดูแลหลังการขายที่ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับการมาของเทสลาครั้งนี้นะครับโดยเฉพาะผมโคตรดีใจนะก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อยากสนับสนุนนะสามารถสนับสนุนได้ไปตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นนะครับหรืออยากจะสั่งเสื้อนะครับตอนนี้มีเสื้อลายใหม่นะที่เป็น I am Engineer นะครับก็สามารถสั่งได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับหรืออยากจะพูดคุยก็พูดคุยในการชุมชนคนรักไฟฟ้าและพลังงานสะอาดสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนตามลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้มันไม่เราไม่ได้พูดถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะเรากำลังพูดถึงโอกาสของอุตสาหกรรมที่จะเติบโตขึ้นในอนาคตอย่างก้าวกระโดดนะเราพูดถึงการส่งต่ออากาศที่ดีอย่างรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็พักสำหรับข่าวใหญ่วันนี้นะไว้อัปเดตมีข่าวอะไรเจ๋งๆจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งกับกด See First ไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับและถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะเป็นกำลังใจให้ทางเราทำคอนเทนต์ดีๆออกมาสนับสนุนได้ที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นด้านนี้นะฮะหรือแก๊งเสื้อมนุษย์ไฟฟ้านะครับเท่ๆเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยเพราะอย่าลืมนะครับวันนี้นะมันไม่ใช่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะมันคือโอกาสของอุตสาหกรรมใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้ามันคือการส่งต่ออากาศที่ดีไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปนะก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วเจอกันใน อี พี หน้านะครับ